ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะผมในวันนี้นะครับเราก็จะพาทุกท่านเนี่ยมาดู 5 เรื่องที่น่าสนใจหลังจากที่ได้อ่านมังงะวันพีซตอนที่ 1105 ไปนะผมมาดูกันครับว่ามันจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้าง มาแล้วโมเดลวันพีซสวยได้เวลาเปิดศึกสะสมโมเดลวันพีซมีให้สะสมเพียบ ลูฟี่เกียร์ 5 โมเดลนิกะ นามิ โรบิน โซโลซันจิ ช็อปเปอร์ อุซป บรู๊ค แฟรงกี้ จินเบ มีครบทั้งกลุ่ม ไปเลือกได้เลย มีลิงก์ใต้คลิป
เอกน้อย เดซู
เริ่มจากเรื่องแรกนะผมนั่นก็คือในตอนนี้นะครับเซตเทิลเนี่ยได้สั่งให้เริ่มยิง Buster Call เพื่อทำลายเกาะเอ็กเฮดแล้วแต่เซตเทิลกับคิซารุนี่ก็จะยังอยู่บนเกาะต่อคือประมาณว่ายิงมาเถอะตูไม่ตายหรอกอะไรแบบนี้พวกทหารเรือนะครับก็เลยรีบพากันวิ่งขึ้นเรือซึ่งเรือลำไหนพร้อมนะครับก็เริ่มทยอยยิงปืนใหญ่เลยเพราะว่าพวกพลเรือโทนะครับออกคำสั่งให้ยิง Buster Call ได้ส่วนพวกทหารเรือคนอื่นๆที่ยังไม่ได้ขึ้นเรือนะครับก็ต่างพากันกลัวที่จะถูกลูกหลงไปด้วย ส่วนเรื่องที่ 2 ก็คือเวกาพังนี่ได้บอกว่าการทำลายเกาะเอ็กเฮดนี่จะทำให้ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์นี่ล่าช้าไปถึง 100 ปีเพราะว่าเกาะเอ็กเฮดนั้นเวกาพังได้สร้างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้ก้าวหน้าไปมากๆดังคำที่ว่าเกาะแห่งอนาคตซึ่งแน่นอนครับว่าเซตเทิลนี่ไม่ได้สนใจอยู่แล้วความก้าวหน้าอะไรนั่นนะไม่ใช่สิ่งจำเป็นหรอกคืออารมณ์ประมาณว่าให้คนแก่ๆที่ไม่คิดจะทันตามโลกครับมาครองประเทศนั่นเอง ส่วนเรื่องที่ 3 ก็คือเซตเทิลนั้นได้ส่งเรือรบตามไปกำจัดเรือที่อพยพหนีออกจากเกาะเอ็กเฮดไปก่อนหน้านี้เซตเทิลเนี่ยก็ได้เอาเรื่องนี้มาพูดให้เวก้าพังนี่รู้สึกตกใจแต่หารู้ไหมว่าเรือรบที่ส่งไปนี่ถูกกำจัดไปเรียบร้อยคือพวกเรืออพยพนี่ครับรอดนะ ต่อมานะผมเรื่องที่ 4 ก็คือตอนนี้นะครับพวกกลุ่มหมวกฟางเนี่ยกำลังเตรียมที่จะหนีออกจากเกาะเอ็กเฮดแต่ถ้าว่าหุ่นเวกาฟอส1ที่จะอุ้มเรือซันนี่หนีไปตามแผนนะครับได้ถูกคิซารุนั้นพังไปเรียบร้อยแล้วแถมในขณะที่กำลังจะหลบหนีด้วยจรวดสุญญากาศขึ้นไปยังลาโบเฟสนะครับที่มีความเร็วมากๆก็ถูกคิซารุที่เร็วกว่านะครับใช้ดาบแสงนี่ฟันขัดขวางเอาไว้ก็เลยทำให้พวกแฟรงกี้แอสลาสคูมะแล้วก็บอนนี่นี่กำลังล่วงตกลงมาแถมเคาะซ้ำกำซัดอีกกำลังจะถูกพวกแปซิฟิต้านะครับลุมสอยอยู่กลางอากาศอีก ส่วนเรื่องที่5นะครับก็ได้เปิดเผยแล้วว่าลูฟี่นี่เอาอาหารจากที่ไหนมากินก่อนหน้านี้ก็มีการคาดเดานั่นนี่ว่าคิซารุนี่ครับเป็นคนเอาอาหารให้ลูฟี่บ้างคือคิดว่าคิซารุมันน่าจะเป็นคนดีแหละอะไรอย่างนี้แต่จริงๆก็กูไม่ขึ้นนะครับผมแต่จริงๆแล้วลูฟี่นะครับเอาอาหารมาจากตู้กดอาหารอัตโนมัติก็คือตามสไตล์ลูฟี่นั่นแหละพลังหมดก็หิวพอหิวก็กินแล้วพอได้กินนะครับพลังก็กลับคืนมาก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังนะผมก็ตามสไตล์ลูฟี่ก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับ5เรื่องที่น่าสนใจจากมังงะวันพีซตอนที่ 1105 เป็นคลิปสั้นๆ ที่เราได้มาสรุปเนื้อหาที่น่าสนใจให้ทุกท่านได้ดูกันในวันนี้นะผมยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ